อยู่มาวันหนึ่งเรานั่งทำงานมีคนเดินเข้ามาตบโต๊ะปั้งแล้วบอกว่าเฮ้ยเรามาจินตนาการ Mobile Banking สำหรับอนาคตกันเถอะแล้วก็ออกมาเป็น MAKE ได้ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้อย่างนี้ได้นะ
ต้อง
ถอยกลับไปก่อน แทนที่เราจะตั้งโจทย์เป็น Mobile Banking อย่างที่เราเคยชินกัน โอนเงิน เติมเงิน จ่ายบิลอะไรเงี้ย ลองมาคิดดูว่าแบบ เฮ้ย ถ้าเราจะแบบให้ผู้ใช้เป็นตัว lead ฟังก์ชันต่างๆ ขึ้นมาเองมันจะเป็นยังไงได้บ้าง
KBank มีแอปพลิเคชัน Mobile Banking อยู่แล้วอย่าง K Plus ซึ่งก็มีผู้ใช้งานเยอะ แล้วก็ยังมี ไลน์ บี เค อีก ก็มีผู้ใช้งานเยอะเหมือนกัน ทำไมถึงต้องมี another mobile banking
ทำไปปีหนึ่งปีครึ่งอย่างเงี้ยครับผู้ใหญ่ก็เริ่มเฮ้ยทำไมของยังไม่ออกทำไมลูกค้ายังไม่ใช้แล้วคุณจะทำยังไงต่อไป เราก็เลยต้องแบบเอาหัวไปขึ้นเขียงเลยนะครับว่าของเราเสร็จแล้วเราขอไปขายหน่อยถ้า หก เดือนแล้วมันไม่มีลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราก็เออยอม sunset product ไปก็ได้
Launch ออกไปเดือนแรกกริบเราเชื่อว่า Product เราดีมากเลยนะ แต่ทำไมเขาถึงไม่ใช้ เราขอผู้ใหญ่ทำจนจบ แต่ว่าเอ๊ะมันไม่มี user แบบที่เราสัญญาให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ โจทย์ของ MAKE by KBank ตอนแรกเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีครึ่งที่แล้วเนี่ยมันมีคำว่า Neo Bank ดังมากในตลาด Financial หรือว่า Banking นะครับแบงก์ต่างๆ เริ่มมาเปิด service ใหม่ๆ ที่เป็นเหมือน Product Lead Company อะไรแบบนี้จะโฟกัสเลยว่าแอปพลิเคชันนี้ทำเฉพาะเรื่องของการ Payment Card เท่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เห็นเทรนด์มาแล้วประกอบกับตอนนั้นเราเริ่มเห็นว่าเออมันมีข่าวแอปธนาคารล่มรับลูกค้าโหลดได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยมันจะเป็นโจทย์ของทางเทคนิคว่าเราอยากทดสอบพวก Micro Service หรือทำเอาแบงก์ขึ้นไปบนคลาวด์ได้ไหมอะไรพวกนี้นะก็คือเป็น สอง โจทย์ที่เราเห็น opportunity แล้วว่าเฮ้ยเราควรจะลองทดลองมันด้วย ทีนี้เราจะเริ่มทำได้ยังไงครับเราก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะต้องมีแอปพลิเคชันที่เป็น front end สักอันหนึ่งให้ลูกค้าสักกลุ่มหนึ่งใช้แล้วก็แก้หลังบ้านไปด้วยอะไรลักษณะนี้ครับ
สถานการณ์จริงๆ ก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยก็มีคนเดินเข้ามาในในห้องที่เราทำงานแล้วก็บอกว่าปึ้งเราจะมาทำ Mobile Banking แบบที่มันจะเป็นกันดีกว่า Mobile Banking ที่แบบเป็น user centric มากๆ หรือแบบ human centric มากๆ กันเถอะออกไปทำการสัมภาษณ์ทำ user research เราก็ได้รู้ว่าถ้ามอง mobile banking ทั่วไปเป็นเรื่องจริงจังมาก character เหมือนคนใส่เสื้อขาวกางเกงดำ สิ่งที่เราไปเจอกับคน เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องการเงินของเขาอะไรอย่างเงี้ยมัน casual มาก บางทียืมตังค์ก็บอกเฮ้ยแกออกให้ก่อนสิ แล้วเดี๋ยวฉันไปจ่ายทีหลัง ไม่ได้มีการตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรอะไร ฉะนั้นเราเลยจับเอาไอ้ความ casual ตรงเนี้ยมาแบบเฮ้ย mobile banking เราไม่ต้องจริงจังก็ได้มั้ง เราพยายามแบบใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปในใน mobile banking นิดนึง ปกติ mobile banking เนี่ยเราจะคุยกับระบบแอปนี้ทำ transaction สำเร็จแล้ว เปลี่ยนตรงนั้นเป็นแบบแม่คุณโอนเงินมาให้คุณ สามร้อย บาท เปลี่ยนจากโลโก้แบงค์เป็นรูปของแม่จริง ๆ อะไรเงี้ย เป็นคอนเซปต์ที่เราพยายาม introduce เข้าไปในใน MAKE นะครับ
ค่ะณวันที่ออกเรามี สาม ฟีเจอร์ ฟีเจอร์แรกก็คือ Cloud Pocket ฟีเจอร์ที่ สอง คือ Pop Pay แล้วก็ฟีเจอร์ที่ สาม คือ Chat Banking ค่ะ มันมาจากผล Research ตอนที่เราไป Research กับลูกค้าค่ะ เราเจอว่าพฤติกรรมของคนไทยเนี่ยมีพฤติกรรมในการแชร์เงินร่วมกันนะคะ มีการแบ่งเงินเป็นหลาย ๆ partition เขายังไม่มี solution ในการที่จะแบ่งเป็นหลาย ๆ partition เขาก็ใช้วิธีเปิดหลาย ๆ บัญชีเอา มันก็เลยมาเป็นที่มาของตัว Cloud Pocket ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งส่วนตัว แล้วก็สามารถชวนเพื่อนเข้ามาอยู่ใน cloud เดียวกันได้เป็นแชร์ Cloud Pocket ตัวที่ สอง คือ Pop Pay เราเจอว่ากลุ่มเด็กๆอะค่ะ หลังเลิกเรียนไปกินข้าวกันทั้งชมรมเขาอยากจะจ่ายเงินให้กันง่ายๆ เขาต้องมาแบบยื่น คิว อาร์ code ให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบรู้สึกว่าเราน่าจะทำให้ journey ส่วนนั้นเขาอะมันง่ายได้ยิ่งขึ้น ทีมก็เลย come up with กับ solution กับตัว Pop Pay นี้ขึ้นมา ก็คือเปิด Pop Pay โอนเงินหากันได้ง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องขอเลขบัญชี Chat Banking เนี่ยค่ะเรียกว่าปรับเปลี่ยนประสบการณ์ของลูกค้าในการที่จะมาดูประวัติรายการการโอนเงินค่ะ ที่ผ่านมาสมมติว่าเราอยากจะรู้ว่าเราโอนเงินให้เพื่อนคนนี้ไปแล้วหรือยัง เราก็ต้องไปหาใน photo album ใช่ไหมคะว่าสลิปเนี่ยมีหรือยัง แต่เราพยายามเปลี่ยน journey ใหม่ทำเป็นว่าอ๋อเราอยากรู้ว่าเราโอนเงินให้เพื่อนคนนี้หรือยังเราก็กดไปที่หน้าเพื่อนคนนั้น แล้วมันก็จะแสดงรายการแบบ transaction ระหว่างเรากับเพื่อนคนนั้นว่าเรามีการโอนเงินค่าอะไรไปบ้าง เห็นรูปแล้วก็เห็นข้อความที่ทำให้เราเนี่ยสามารถกลับมาย้อนดูในภายหลังจำได้ง่ายยิ่งขึ้นว่ามันคือค่าอะไร เป็น สาม ฟีเจอร์ที่ออกไป เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งใหม่เลย ไม่มีแบงค์ธนาคารไหนที่มีฟีเจอร์ Cloud Pocket Chat Banking แล้วก็ Pop Pay อย่างที่เรามี มันก็จะมีปัญหาจากทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ฝั่งภายนอกแบงค์ชาติอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะมีความกังวลว่า Pop Pay มัน secure มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราก็จะต้องหาเหตุผลแล้วก็ evidence ไป defend กับเขา ส่วนด้านภายในอะค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งใหม่ของแบงค์เลย เราก็จะต้องทำการ align position แล้วก็ direction ในบริษัทให้ทางแบงค์ใหญ่เข้าใจ
ในแบงก์เองก็จะมี K Plus เนาะที่มีลูกค้าเยอะอยู่แล้ว ขณะเดียวกันที่ไอเดียนี้มันออกอ่ะก็เริ่มได้ยินแล้วว่ามันมีเรื่องของ ไลน์ บี เค เข้ามาด้วย ตอนนั้นก็เลยมี สาม อันที่เราต้องเริ่มจัดการแล้วว่า MAKE จะไปอยู่ตรงไหนดีของธนาคารอะไรแบบนี้เราก็ไปคุยมาได้ว่า MAKE เนี่ยจะโฟกัสเรื่องของการจัดการเงินนะโฟกัสที่กลุ่มอายุน้อยหน่อยเราอยากจะ tackle ลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยเหตุผลทาง business ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ KBank ยังเจาะได้มากขึ้นอีกก็ใช้ตรงนี้ตั้งแล้วก็เข้าไปคุย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะถูก challenge ตลอดว่าเอ้ยแล้วทำไมไม่ใช้ K Plus เข้าไปเจาะลูกค้ากลุ่มนี้ล่ะ
เพราะว่าณตอนนั้นอะเรายังไม่สามารถ proof ได้ว่าสิ่งนี้ออกไปแล้วเราได้ user กลุ่มที่เราบอกว่ามันจะเป็นกลุ่มใหม่ๆจริงๆ ต้อง convince จากสิ่งที่เรากำลัง develop อยู่เลย เรามีความเชื่อว่าการที่เราจะ launch ของให้กับคนภายนอกใช้เนี่ย คนภายในต้องใช้เองก่อน ต้องรู้ก่อนว่ามันมีส่วนไหนที่จะต้องปรับปรุง เพื่อที่ณวันที่เรา launch ให้คนภายนอกใช้เนี่ย สิ่งเหล่านั้นที่เป็นคอมเมนต์เนี่ย เราจะปรับปรุงและใช้กันเอง แล้วก็พร้อมที่จะ launch ให้กับลูกค้าจริงๆ เรา launch ออกไปให้กับพนักงานภายใน เราคาดหวังว่าเป็นอย่างนั้นเลย คือจะมีคนใช้เยอะๆ มี feedback มาเยอะๆ เราจะได้แก้กันเยอะๆ แล้วก็ออกไปแบบสมบูรณ์ใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เจอพนักงานไม่ adopt เราเริ่มเขวแล้วว่าทำไมเราเชื่อว่า Product เราดีมากเลยนะ แต่ทำไมเขาถึงไม่ใช้ แต่เราก็มี another assumption ก็คือ แต่ว่า target group ที่เราดูไว้แรกๆเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เด็กมากๆเลยนะ เราอาจจะต้องไปในจุดที่ลูกค้าเราอยู่จริงๆ เราถึงจะได้รับ feedback แบบที่เราต้องการ งั้นกลุ่มเราเราต้องเป็นกลุ่มเด็กๆอ่ะกลุ่มเด็กๆที่อยู่เป็นกลุ่มอ่ะเรา launch ออกไปที่กลุ่มนี้เลยเราก็ไปด้วย message ที่บอกว่า MAKE by KBank Mobile Banking สำหรับคนรุ่นใหม่ใช้งานกับเพื่อนได้สนุกอะไรประมาณนี้ค่ะ launch ออกไปเดือนแรกกริบ ไม่มี ไม่มี user เหมือนเดิมสำหรับ working team คือแบบเหมือนเอาคอพาดเขียงแล้วว่าแบบเราขอผู้ใหญ่ทำจนจบ แต่ว่าเอ๊ะมันไม่มี user แบบที่เราสัญญาให้กับเขา จุดนั้นเราก็เลยเริ่มต้องกลับมา revise เนอะว่าอ้าว user บอกว่าถ้าพี่ออกอ่ะหนูใช้แน่ๆอ้าวมันไม่มี user คนนั้นอยู่จริงแล้วนะวันที่เรา launch ออกไปทีม research ก็ช่วยไป research ให้อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็คือเจอว่าเขาไม่มีเพื่อนใช้เขาก็เลยไม่ได้ใช้เป็นกลุ่มแบบที่เราอยากจะให้เขาใช้ แต่ว่าเขาเอาไปใช้แบ่งเงินส่วนตัวนะ
ตอนแรกที่แบบดีไซน์ออกมา มันจะมีความเป็น mobile banking แต่เราจะเรียกมันว่า social banking ก็คือเพราะว่ามันมีความแชร์กันอะไรเงี้ยค่ะ ไอประเด็นเนี้ยพอ launch ออกไปจริงๆอ่ะ คนก็ไม่ค่อยได้ใช้มันเป็น mobile banking ขนาดนั้นนะคนดันใช้มันเป็นคล้ายๆกับ tool ในการจัดการเงิน เราก็จะเริ่มย้ายๆ message ต่างๆ ที่เราสื่อให้ user ไปอะไรเงี้ยตาม benefit ที่ user เขาเห็นที่เขา reflect กลับมาให้เราเลย
โอเค งั้นเราเปลี่ยน message เป็นการจัดการเงินส่วนตัวดีกว่า
พอเราเลือก message เสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องเอาไป go to market เนาะตอนเริ่มต้นแรกสุดเลยครับ ก็คิดว่า channel ที่ไปง่ายสุดก็จะมี own channel ของเราก็โชคดีหน่อย เพราะเรามีพี่ใหญ่อย่าง K Plus ที่ให้เราไป test ตลาดได้ว่าลองส่งแอปไป offer ลูกค้าดูว่าเอ้ยใช้ K Plus แล้วลองใช้ MAKE จัดการเงินคู่กันไหมว่ามันสะดวกขึ้นนะ กับอีกส่วนหนึ่งที่เราลองก็คือเราไปยิง ad Facebook อะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าลูกค้ามปลายมหาลัยหรือ first jobber ใครจะ adopt ก่อนกันอะไรเงี้ยเราก็ยิงทุกอย่าง แล้วก็ดูผลว่ากลุ่มไหนเขา adopt ได้ดีที่สุด ตอนที่ทำออกไปอ่ะมันก็ adopt ช้ามันโตแบบ linear ครับแบบเดือนละพันเดือนละพันห้าทีมก็คุยกันว่าถ้ามันโต linear แบบนี้มันมันมันไม่ได้ เรา projection ได้เลยว่าสมมติเราบอกว่าโตเดือนละพันห้าหกเดือนแล้วก็จะได้เก้าพันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีใหม่
ตอนนั้นเชอไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะแล้วก็งบ marketing เราก็ไม่ได้ขอมาแบบเยอะเชอก็เลยใช้วิธีโพสต์ Facebook ส่วนตัว แล้วก็ใช้ use case ของการแบ่งเงินส่วนตัวเนี่ยแหละที่เราเจอมาว่าน่าจะ work โพสต์ลงใน Facebook ตัวเองให้เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยช่วยแชร์ พอดีโพสต์นั้นมันออกไวรัลมากก็เลยเริ่มจับทางได้ แล้วก็ให้กลุ่มพนักงานด้วยกันช่วยกันแชร์ในลักษณะเดียวกัน เป็นจุดแรกที่จะหา user กลุ่มแรกให้กับทาง MAKE
การที่จะให้ลูกค้าโตจาก linear แล้วมันแบบเยอะขึ้นสมมติเมื่อกี้บอกว่าได้เดือนละพันห้าใช่ไหมครับ จริงๆก็ยังเป็นโหมด experiment เหมือนเดิม เรา projection ก่อนว่าถ้าเราได้ลูกค้าพันห้าหนึ่งปีก็จะได้พันห้าร้อยคูณสิบสองใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันโตเป็น สอง เอ็กซ์ แปลว่าเราต้องหาอีกวิธีการหนึ่งที่มันโตได้พันห้าร้อยแล้วก็ลองไปเรื่อย ลอง เค โอ แอล บน TikTok ลอง เค โอ แอล บน Twitter คือเราก็ลองไปเรื่อยจนจนกว่ามันจะเจอนะครับแล้วก็พอเจอเสร็จปุ๊บเราทำต่อเนื่องได้ สอง เดือนแล้วก็หยิบมันเข้าไปใน baseline เราก็จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้น ยังไม่พออีกเราอยากทำเพิ่มอีกเราก็ต้องหาวิธีใหม่มาเพิ่มเป็นแบบเอออาจจะมีแคมเปญใหม่เข้ามาลอง คือทุกๆเดือนเราก็จะมีของใหม่เข้ามา test นะครับว่าอันที่ test เนี่ยมัน work หรือเปล่าสเกลได้ไหมถ้าสเกลได้เราก็จะเอามาใส่ใน baseline นะครับก็จะเป็นไอเดียประมาณนี้
จริงๆ เราทำงาน user feedback อะไม่ได้มีแค่ทีม user research ที่เราทำงานแนวแบบ qualitative data อย่างเดียวคือจริงๆ มันมีแก๊งที่ทำ data analytics อะไรอย่างงี้ทำงานด้วยกัน ทีมที่ดู data เขาก็มาหาเราแล้วแบบ เฮ้ยทำไมช่วงนี้แบบมันมี rate การปิดบัญชี ดูแบบเฮ้ยพุ่งขึ้นสูงจังเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ ทีม user research ลองไปคุยดูได้ไหมแล้วก็เจออะไรที่แบบเฮ้ยอันนี้ก็แบบเซอร์ไพรส์มากเช่น มันเป็นการปิดบัญชีที่มันค่อนข้าง personal หลายๆเคสที่แบบเป็นเหมือนเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะปิดบัญชีเพราะไม่ได้ไม่ชอบ product ของเธอเลยนะ แต่แบบฉันเลิกกับแฟนไงแต่อันเดิมอ่ะคือเราใช้แชร์ pocket ด้วยกันเราก็เลยแบบอยากตัดขาดให้จบๆฉันก็เลยปิดบัญชีนี้ทิ้งอะไรเงี้ยอีกอันหนึ่งก็คือทำไมเลขปิดบัญชีมันเยอะจังเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดแล้วก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเปิดปิดอะไรขนาดนั้นเหมือนแบบเป็นสายมูอะค่ะคือเขาแบบเลขนี้รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับตัวฉันเลยฉันก็ปิดแล้วฉันก็เปิดใหม่ปิดเปิดใหม่แสดงว่าเราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วพอเราเอาความเข้าใจของ user ที่เป็น qualitative ที่มี context อะค่ะเวลาเราพูดคุยแบบนี้ไปประกบกับ data แล้วก็จะเห็นภาพมากขึ้น
ผมคิดว่าสำหรับอาชีพ Product Manager เนี่ยมันจะมีโจทย์ที่ challenge ที่สุดคือตอน go to market ตอนแรกสุดคือการหา Product Market Fit
จังหวะที่ launch ออกไปนะเดือนแรกแล้วเราไม่เจอ user เลยแล้วเราต้อง pivot แล้วเราต้องหา product market fit แล้วคือเรามี product ของเราแล้วอะแต่ market เราอยู่ที่ไหนกันแน่ นั่นแหละเชื่อว่าเป็นจุดที่ยากที่สุด
ที่บอกว่า Product Market Fit เนี่ยมันยากเพราะว่าเราไม่มั่นใจเลยว่าจะไปเริ่มจากกลุ่มไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีเอาชนะมันได้เนี่ยก็คือเราต้องมั่นใจก่อนว่ามันมี Market ให้เราเข้าไปจริงๆ ถ้า Product มันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน Market แทน ยังมีอีกหลาย Market ที่เราอาจจะเอาแอปตัวเนี้ยไปลองได้เนาะ
สิ่งที่ยากก็คือ MAKE จริงๆ มันมีการเหมือน reimagine เยอะ อย่างเช่น การยื่นเงินให้เพื่อนใช่ไหมมันคือการแบบทำทำอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเอาตรงนั้นมามาเล่นเป็นแบบการ confirm ได้ไหมแทนที่เป็นการคลิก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  next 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 ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็มีการแบบเอ้ยกิมมิกนิดหน่อยว่าเลื่อนขึ้นเพื่อแบบเหมือนเหมือนให้เงินอะไรเงี้ยครับพอมันใหม่มากๆ แล้วเรา introduce concept นี้เข้าไปอ่ะมันกลายเป็นว่าก็จะมี user บางส่วนแหละที่แบบอะไรวะแกจะมาเล่นอะไรกันตอนนี้ฉันจะโอนเงินอะไรเงี้ยมันก็มีความยากมันคือการ balance ระหว่างการ reimagine ยู เอ็กซ์ อะไรเงี้ยครับกับ user adoption ส่วนหนึ่งว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่า
อันที่เป็นธีมของ MAKE เลยนะ ที่ทำให้มันดู challenging ไปหมดอะเรารู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างที่ MAKE ทำเป็นสิ่งใหม่ของบริษัท แล้วนอกจากการที่มันเป็น product ใหม่จริง ๆ มันคือใช้วิธีการใหม่ด้วย เราอยากทำงานรูปแบบใหม่ที่แบบเฮ้ยอาจจะ lean ขึ้น คิดถึงตัว user มากขึ้น มันก็จะเป็นวิธีการทำงานแบบใหม่ ดังนั้น มันก็มีปัญหาเรื่องการ align หลาย ๆ อย่างกับ stakeholder อื่น ๆ ทั้งทางแบงก์กันเอง หรือแม้กระทั่งพวกเรากันเองอะที่เป็นทีมที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่ด้วยว่าเฮ้ยเราเข้าใจกันยังไงบ้างแต่ละ role เนี่ยทำงานกันยังไงบ้างเฮ้ยดีไซเนอร์จริง ๆ แล้วการดีไซน์มันคือการทำให้แอปสวยอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างดังนั้นพอมันเป็นอะไรที่ใหม่ๆอ่ะการเซตทีมใหม่ก็เหมือนกันก็แบบมีเรื่องของการ align role อะไรอย่างนี้ด้วย
โชคดีมากว่าทีมทุกคนแบบค่อนข้างที่จะ strong แล้วเชื่อมั่นใน Product ตัวนี้มากว่ามันดีมันต้องมีคนใช้ ทุกคนถึง come up กับ solution ทั้งหมดที่คิดว่าแบบ user เราน่าจะอยู่เชื่อว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ยากมาก แต่ว่าในความยากนั้นนะโชคดีว่าทีมทุกคน strong มาก มันก็เลยทำให้เราแบบโตมาได้ถึงณทุกวันนี้ค่ะ
เรามองการทำ product สมัยใหม่ Digital Product อะก็คือเหมือน knowledge management เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะสร้างคืออะไรอะทุกอย่างมันคือแบบสิ่งที่เรารู้ หรือว่าสิ่งที่เราไม่รู้หรือบางอย่างคือ assumption หรือบางอย่างคือ assumption ที่เราแบบ validate แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราจะเห็นว่าหลาย ๆ tool ที่เราเอามาใช้อะจริง ๆ มันถูก build on framework นี้เสมอเลยอะไม่ว่าจะเป็นพวก lean การทำ เอ็ม วี พี เพื่อรีบ launch ออกไปแล้วมาดู feedback หรือว่าจะเป็นพวกแบบเฮ้ยเราทำ prototype ไป test หรือ concept testing ทุกอย่างคือการ learn หมดเลยอะค่ะ ถ้าเราสามารถเอ้ยเห็นธีมตรงนี้ได้พอ product เราโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเรา manage ความรู้ของ product ยังไง ความรู้ของเรามันโตตาม product เราไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
รู้ว่าเราทำอะไรอยู่เพื่อใครอะไรเงี้ย Product เราเก่งอะไร Product เราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วก็อยากให้คิดถึงตรงนี้แบบเยอะมากๆ เพื่อที่เราจะได้แบบไม่ไขว้เขวถ้าเราไม่ได้ยึดมั่นกับ vision ตอนแรกของเราอ่ะมันมันง่ายมากที่แอปเราจะกลายไปเป็นอะไรก็ไม่รู้สักวันหนึ่ง
ก็อยากให้ตั้งโจทย์ทีละจุดเนี่ยให้แม่น อย่างเช่นเพิ่งเริ่มทำโจทย์ เราอาจจะต้องตั้งโจทย์ทางธุรกิจก่อน ว่าอันนี้มันเป็น market ใหม่ ไม่มีใครทำได้สำเร็จเนาะ มันก็จะเห็น business opportunity แล้วว่าตรงนี้เราอยากทำ แล้วพอเราตั้งโจทย์เสร็จปุ๊บเราค่อยไปคิดถึงว่าเออมันมี pain point อะไร มันมี solution อะไรที่มันจับได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันที่เราทำ solution พลาดเราจะได้ยังกลับไปที่ market เดิมได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันแรกเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยมันย้อนไม่ได้แล้วมันจะงงไปหมดว่าเอ้ยมันพลาดที่ market หรือมันพลาดที่ product ตั้งโจทย์ทีละตัวค่อยๆไปก็คือ market ได้ product ได้ แล้วก็แบบค่อยไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยต้องเข้าใจตรง stage ตรงนี้
คุณจะต้องเชื่อมั่นใน Product ของตัวเอง เชื่อว่า Product ที่เราทำเนี่ยมันดีและมี User ใช้จริง เพื่อณวันที่เราเจอ Challenge ต่างๆ เข้ามา เราจะได้ยืนให้กับ Product ตัวเองได้ว่าแบบเราแค่ต้องหาลูกค้าเราให้ได้ เพราะ Product ของเราเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว ซึ่งนั่นเป็น culture ที่เชอขอบคุณมาก ๆ ที่ทีม MAKE มี เพราะว่าทุกคนมีสิ่งนั้นจริง ๆ แล้วณวันที่มันเกิด challenge อะไรเข้ามา ทุกคนพร้อมที่จะยืนเพื่อ Product ของตัวเอง แล้วก็สู้กันไปด้วยกัน
อย่างแรกก็คือต้องเป็น mindset ของผู้บริหารและก็คนในองค์กรด้วยว่าเออเราเราจะมาทำสิ่งใหม่กันเราก็เซตโจทย์ให้มันเคลียร์ว่าเราตั้งใจจะมาหาผู้ใช้กลุ่มใหม่ อาจจะไม่ได้เริ่มตั้งจาก revenue อาจจะแบบตั้งโจทย์ใหม่ก่อนเลยอย่างแรก อย่างที่สองก็คือหลังจากตั้งโจทย์แล้วปุ๊บสภาพแวดล้อมมันจะต้องพร้อมด้วยคำว่าพร้อมคืออะไรอย่างเช่น สมมติว่าผมจะเบิกเงินเพื่อไปทำการทดสอบ หนึ่งแสน บาท การที่เบิกเงิน หนึ่งแสน บาท กระบวนการในธนาคารปัจจุบันเราเป็นยังไง เด็กเพิ่งจบใหม่เรารู้กระบวนการจัดซื้อไหมมันทำยากขนาดไหนเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้ชาว innovator แบบเราเนี่ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยนะครับซึ่งในองค์กรเนี่ยผมเข้าใจว่า process แต่ละจุดเนี่ยก็จะมีเยอะมาก ถ้าเกิดเราสามารถ address ปัญหาได้ว่าอะไรที่คนที่เข้ามาใหม่แล้วต้องเจอบ่อยๆ มันเคลียร์ให้เขาได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทำ innovation ได้สนุกขึ้นแล้วก็ไวขึ้น
ผู้บริหารต้องเชื่อใจเด็กที่เข้ามาทำงาน เชอเพิ่งจบเลยแล้วเชอเข้ามาทำงาน MAKE อะซึ่งหลากหลายไอเดียหรือหลากหลายงานที่เราทำเข้าไปอะพี่ๆเขาค่อนข้างที่จะ open ให้เราเข้าไปเจอผู้ใหญ่เขาให้โอกาสนั้นจริงๆอะซึ่งนั่นคือจุดสำคัญที่ต้องพร้อมคือให้โอกาสเด็กได้เข้าไป เรียนรู้แล้วเข้าไปทำและเสนอในสิ่งที่ตัวเองทำเชื่อว่า part นั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเชอโชคดีมากว่าแบบเจ้านายให้ visibility เชอเยอะมาก คือบางอันอะเชอทำก็จริง อันไหนผิดอะพี่รับให้ อันไหนถูกเขาให้เครดิตเราเชื่อว่าอันนั้นมันทำให้เชอมีกำลังใจที่ว่าแบบโอเคงั้นเราทำต่อ แต่ว่าถูกหรือมันผิดอะไม่เป็นไรเราไป find out ด้วยกันนั่นคือสิ่งที่แบบสำคัญค่ะ
เพื่อให้คุณไม่พลาดการอัปเดต skill ยุคใหม่ที่จะช่วยให้คุณทำงานเก่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Skooldio ไว้นะคะ กดเลย กดเลย